ที่นี่เหรอโรงเรียนของประเทศไทยนะพอดีวันนี้หนูมาสมัครเรียนอะค่ะได้สิก่อนอื่นขอบัตรประชาชนของเธอด้วยจ้ะยามากลางคืนแบบนี้คงคิดว่าสวยมั้งออมองยีน้านะเด็กไหม่เอเคยได้อ่านกฎแม้ว่าห้ามย้อมผมสีม่วงมาทำแอปเปิลทีโดนเป่าเฮ้ยตลอดทางที่เดินมามีแต่คนนินทาเราไปโรงอาหารดีกว่า ยงั้นเดินเข้าไปทักหน่อยดีกว่านี่พวกนายน่ะก็ใช่เพิ่งย้ายมาวันแรกด้วยเอิ่มเขาตายหรือยังน่ะ I bring sound.